สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับช่องสาวหนองคายนะคะ วันนี้เปียวจะพามากักร่างทอดแหกันนะคะ หรือที่บ้านเปียวเนี่ยเขาจะเรียกว่ากักดางนะคะ กักดางแล้วก็ทอดแหเนาะ นี่ อันนี้ก็เพิ่งถึงนะคะ นี่ กำลังเตรียมกันเลยนะคะนี่ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะทุกคนว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ ไปค่ะ แม็กก็กำลังจะหว่านแหนะคะ แล้วก็มีพี่เอลจับเชือกให้นูน
พานไหมอะไรวะให้พวกถือสายก็ได้ให้
<laughs> นี่ นี่นะคะทุกคน แม็กทอดมาแล้วติดตัวหนึ่งเนาะ
จุดเดียว
นี่
แต่ไม้บาน
โอ้แต่ตัวใหญ่มากเลย แต่ไม้เยอะค่ะ นี่ แล้วก็มีหอย นี่ทุกคน
รอให้เอาแม็กทอดแผลที่แบบ มันเลยมองมันน่าจะ
ตัวใหญ่มาก นี่ ส่วนอันนี้พี่เดชนะคะ <laughs> กำลังเอาไม้ขึ้น
มีหน้าที่เก็บไม้ขึ้น
<laughs>
วันนี้เขาจ้างมึงมา เออ
วันนี้จ้าง
วันนี้ วันนี้มาเป็นลูกจ้างช่องสาวหนองคายกับช่อง พานมิตรสองเด้งนะครับ <laughs> ทำไมต้องพานมิตรสองเด้งด้วยอ่ะ ใครยังไม่ได้ติดตามนะไปติดตามช่องพานมิตรสองเด้งได้นู่นนู่นเปียวพาไปหาพานมิตรสองเด้งหน่อยนะ
นี่
<laughs> อ่า ภาษา ภาษา อีสานบ้านเปียวเนี่ย วิธีการแบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า ลงดางหว่านแหใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า แต่ทางตราดเนี่ย ไออุปกรณ์ชนิดนี้เนี่ยอ่าหันไปดูหน่อย มันจะเป็นพระอวนขึงดักไว้เนี่ยเขาเรียกว่า ร่างนะครับ ก็ภาษาตราดทางนี้จะกักร่างทอดแห แต่ว่าจะเป็นวิธีการเดียวกับลงดางหว่านแหของทางอีสานเลยครับ ก็เป็นวิธีหาอยู่หากินแบบ ฉบับคนพื้นบ้านนะนะครับ วันนี้ช่องสาวหนองคายก็มานำเสนอให้ดู ก็เดี๋ยวตามลุ้นด้วยกันว่าจะพอได้อยู่ได้กินไหมวันนี้เอา อ่า มะละกอ เอาหม้อเอาอะไรมาต้มปลา กินข้าวป่าริมบ่อกันนี่ด้วยใช่ไหมสาวหนองคายอ่าก็เดี๋ยวดูนะครับ
ใช่ค่ะ
คลิปนี้สนุกสนุกไปด้วยกัน เล่นน้ำคลายร้อนครับผม โอ้ยขอบหิน ขอบหินก็มีแต่หินเลยเนี่ยตอนเนี้ย ไล่ตีนก่อนไล่ตีนก่อน เรา ไล่ ไล่ตีนไล่ตีนอะไรมัน
นูน น้ำมิดเขาดำลงแล้วนะคะ
อยู่ปะ โอ้
โอ
นี่
้
นี่นี่โชว์ลอยรุ่นเลย
โห
ตะเพียนตะเพียน
ตัวยังใหญ่ พี่เดชบอกว่าตัวใหญ่ไม่ใช่ตัวนั้น ใหญ่จริงหรือเปล่าเนี่ย
มาชูหน่อย
ไปเลยไปเลย
นี่ โอ้โห
โอ้
ปลาช่อนปลาช่อนแม่ลา ตัวขาว อ๋อ นี่ครับแหมในพานปลาตะเพียนไปแล้วร้องใหญ่อ่ะ นี่ตัวที่ขึ้นไทยตัวนี้ครับ อันนี้น่าจะไม่ถึงว่าสักหกเจ็ดขีดได้นะ อ่ะ โยนนะ
ใหญ่อยู่นะโยนเลย
ฮึบ ปับมา
อืมโอ้ได้เป็นโลได้ เนี่ยค่ะ ได้มาแล้วนะของใหญ่นะแต่ไม่รู้จะใหญ่สุดของวันนี้ไหมนะเดี๋ยวรอลุ้นรอชมต่อไปนะคะ ปลาช่อนค่ะปลาช่อน
ปลาช่อนแม่ลา แม่ไม่ลาเราก็ลา
นี่นะคะ นี่ โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
เที่ยวดูหอยโข่งเป็นเปล่าวะ
นี่
ว่าหอยโข่งอะไรเชอรี่
เป็นเป็นนะดูเป็น
ไหนนะมิขอดูหน่อย
อะ
นะดูเป็น
โข่งกับเชอรี่อ่ะ
โอ้
มันต่างกันยังไง
ได้ปลาช่อนแล้วก็ปลา ปลาอะไรนะนะมิตร
ตะเพียน
ปลาตะเพียนโอ้ตัวใหญ่เลยเนาะ
ตะเพียนสองตัว
โอ้
อืมถ้าฝาดำอะเชอรี่หมดอ่ะ
เอาไปอันนี้ได้ไหมเนี่ยเนาะต้ม ต้มกินกับน้ำพริกเกลือ
อันนี้หอยเชอรี่
อ่า
อันนี้มันเหมือนหอยโข่งมากเลยแต่มันเป็นหอยเชอรี่ เนี่ยฝามันดำ
เอาไปต้มกินกับส้มตำก็ได้
ใช่เอาไปลวก
อร่อยเหมือนกันเนาะแล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อย กำลังขึ้นลำแหที่จะหว่านอีกนะคะนี่ นี่ก็ เป็นตรงที่เรามาหาปลากันนะคะนี่ มันจะเป็นบ่ออย่างนี้เนาะแล้วเราก็กักล่างค่ะทุกคนกักล่างแล้วก็เราก็จะหว่านแค่ ช่วงนี้มานี่ที่เราไล่ปลามานะคะ นี่
โอ้ยฟังเรื่องขึ้นเลยเลยกัน เอา ไป
อือหือไปแล้วค่ะ
ถึงเปล่า ฮะ ไม่ถึงอ่ะ ถึงแล้วมันไปทางไหนอ่ะ
ดูนะคะเขาบอกว่าปลาขึ้นใหญ่เลยค่ะ นี่นี่
วันมีตัวเปล่า ยังไม่ต้อง
ดำดูแล้วค่ะ ส่วนตรงโน้นแม็กก็กำลังขึ้นลำอีกนะคะ นี่น้ำเม็ดเอาขึ้นแล้วนะคะ
ตองตอง
ดูว่าได้ตัวเปล่า ได้เปล่า โอ้ย
ปลาใหญ่ไม่อยู่
ได้อยู่ค่ะทุกคนแต่ปลาใหญ่ไม่อยู่นะ
หวานไม่ถึงใช่ไหม
แต่ก็ยังดีค่ะ น้ำเม็ดเอามาแล้วนะคะ ลองดูนะว่าได้กี่ตัว แต่ตัวใหญ่ไม่อยู่เนาะ ไม่ทัน นี่
อืมแต่ตัวนี้ตัวหนึ่ง
โอ้
แต่ตัวนี้ตัวหนึ่ง
อืม
น้อยขนาด
ตัวนั้นเล็ก แต่ตัวนี้ก็พอได้อยู่เนาะ
อืมโอนมาก็
ไซส์นี้แหละมั้ง
ใส่นี่แหละ
เออ
แต่โตคนนี้หน่อยๆเดี๋ยว
อ่า นี่ โอ้ย อย่างน้อยก็ยังได้นะเนี่ย เหวี่ยงแต่ละรอบ ส่วนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศเนาะ ที่วันนี้เรามากักล่างทอดแหกันนะคะ นี่ก็เป็นทุ่งนาอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เขาเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตรงนู้นก็เป็นสวนยางเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศธรรมชาติมากค่ะ บรรยากาศบ้านนาเห็ดอย่างนี้แล้วคิดถึงบ้านเลยค่ะทุกคน บ้านเปียวก็เป็นอย่างนี้แหละนะคะ นี่ อยู่ตามธรรมชาติตามนาตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่กับสวนเนาะ
ก็ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
นี่ค่ะ ได้เยอะแล้ว
<laughs> ก็ยังทอดกันอยู่เรื่อยๆเนาะแต่เดี๋ยวตอนนี้ก็ใกล้จะเพลใกล้จะเที่ยงแล้วนะเดี๋ยวจะเอาปลาชุดนี้ไปแบ่งไปทำ
ค่ะ
กับข้าวเนาะกินข้างบ่อเลยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็จะมีเมนูส้มตำเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวตามสาวหนองคายไปทำกับข้าวกันใช่ไหม
ใส่น้ำมะขามเปียกด้วยนะคะทุกคน นี่ นี่
ก็เพิ่มความนัวนะ
ใช่ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปลาร้า
หรือปลาแดกบ้านเรานี่เอง
กลิ่นหอมมาก น้ำลายไหลอะ
เยอะๆ
อะไรเนี่ย แล้วเราก็จะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ เพราะน้ำตาลปี๊บอะมันจะหอม นี่ใส่ไปหน่อยเนาะ นี่ใส่เหยาะน้ำปลาหน่อยเนาะ สองช้อน อ่า แล้วก็ใส่ผงนัวนะคะ ใส่น้อย
ชอบก็ใส่
ใส่น้อยแซ่บน้อย
<laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> ใครชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ใส่เนาะ
อืม
หอมหอมนะ
อืม หอมเนาะ
น้ำลายสออ่ะ
อือหือ นี่ค่ะทุกคน กลิ่นหอมมาก ปลาต้มโค้งนะคะ นี่ น่าอร่อยมาก หอมด้วยค่ะ อันนี้ปลาตะเพียนย่างเกลือนะคะทุกคน นี่ สดๆเลยค่ะ จับเราจับกันได้นะคะ แล้วก็มาทำกับข้าวกินเลยนะคะ หอมมาก นี่ค่ะทุกคนกับข้าวที่เราหามานะคะ ของวันนี้ อื้อหือน่าอร่อยมากๆเลยค่ะ
มามามา กินข้าวกับสาวหนองคายนะ <laughs> นี่กับข้าวเยอะเลยครับ ก็เดี๋ยวบรรยากาศจบแค่นี้นะเปียวก็เดี๋ยวให้เปียวปิดคลิปนะครับผม <laughs> นี่มาหาเจ้าของช่องเนี่ย อ่า
ค่ะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เปียวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย